ถึงภาคใต้ด้วยค่ะ ซึ่งฝนที่ตกอยู่ในเวลานี้ถือว่าเป็นสัญญาณเตือนจากปรากฏการณ์ลานินญาด้วยนะคะ ว่าปีนี้น้ำมามากแน่นอนค่ะ ฝนสะสมทั้งประเทศตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้มีมากถึง 80 มิลลิเมตรนะคะ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับปีที่แล้วมีแค่ 35 มิลลิเมตร และถ้าเราย้อนไปดูฝนสะสมเฉลี่ยช่วงเวลาเดียวกันในรอบ 30 ปี ปรากฏว่ามีไม่ถึง 20 มิลลิเมตรเลยค่ะ ปีนี้ถือว่าอิทธิพลของปรากฏการณ์ลานินญาที่จะลากยาวไปจนถึงกลางปีทำให้รอยต่อของฤดูหนาวกับฤดูร้อนแยกกันไม่ออกนะคะ เพราะว่าฝนจะตกเป็นระยะไปจนเข้าฤดูร้อนจริงๆ ก็คือวันที่ 15 กุมภาพันธ์ แปลว่าร้อนปีนี้จะไม่ร้อนจัด เพราะว่าจะมีฝนตกลงมาดับร้อนเป็นระยะค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เกิดน้ำท่วมก็คือเรื่องของปริมาณน้ำฝน มีแนวโน้มสูงมากนะคะ ที่ปีนี้จะมากกว่าค่าเฉลี่ยในรอบ 30 ปีไปถึง 30% ฟังดูคุ้นๆนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วก็เป็นแบบนี้ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือว่าตอนนี้เรามีน้ำต้นทุนกักเก็บอยู่ค่อนข้างมาก ตัวเลขล่าสุดนะคะเขื่อนแล้วก็อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ทั่วประเทศ ยังคงมีน้ำเฉลี่ย 80-90% ค่ะ ดังนั้นฝนก็จะเป็นอีกตัวแปรสำคัญ ซึ่งจะตกมาเป็นระยะในหน้าร้อนช่วงของเดือนมีนาคมแล้วก็เมษายนนะคะ ส่วนอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญที่จะบอกว่าน้ำจะสร้างปัญหาอีกหรือไม่ ก็คือเส้นทางเดินของน้ำตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำค่ะ เพราะว่าจนถึงเวลานี้นะคะ เส้นทางมากกว่าครึ่งหนึ่งยังไม่ได้รับการขุดลอกตะกอนเพื่อจะสร้างร่องน้ำลึก เพิ่มพื้นที่รับน้ำใหม่ เพราะว่าน้ำหลากรอบล่าสุดเนี่ยเซาะเอาดินริมตลิ่งทำให้ลำน้ำทุกสายตื้นเขินมากกว่าเดิมด้วยค่ะ